I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะและเกม Index Imaginary Fest กันนะครับผมในรอบนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละครเกม Index สาย Battle อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็คือ Nephthys สีแดงนั่นเองครับผม โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นเทพอาคมนะครับผมที่เราก็เคยทำคลิปไปแล้ว แต่ไม่ใช่ประวัติของเจ้าตัวนะครับผม ซึ่งตัวของ Nephthys รอบนี้เนี่ยตัวของเธอนะครับผมจะเป็น tier double S นะครับผมในตัวของเกมนั่นเองถือว่าเป็น tier ที่สูงสุดอะเนาะสำหรับใครที่สุ่มได้ตัวนี้ก็จงดีใจเข้าไว้ครับผมเพราะมันคือ tier double S เหมาะสมมากสำหรับการเอาไปปั้นนะครับผมโอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมกับตัวของ Nephthys สีแดง Battle นะครับผมโดยตัวละครตัวนี้นั้นจะเป็นตัวที่เน้นโจมตีพลังงานเป็นหลัก อยู่ฝั่งเวทมนต์นะครับผมช่องโจมตีก็คือซ้ายกับขวา โดยตัวนี้นั้นจะมี status นะครับผมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย แต่จุดเด่นเลยเนี่ยที่ทำให้เป็น tier double S นะครับผมมาจากตัวของ skill และ passive ครับผมแต่ก่อนจะไปพูดถึงตัวของ skill และ passive นะครับผมมาดูที่ตัวของ status ก่อนเลยดีกว่า status ตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับผมเนื่องจากว่าจะมีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมแล้วก็อัปเดตตัวของเลเวลนะครับผมตัวของอันดับก็เลยจะยังไม่นิ่งนะครับในตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วพี่จะใช้อันดับเก่าอยู่นะครับผมโอเค ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมในส่วนของเลือดนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสอง ครับผมอันดับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับจากตัวละครทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวละครนะครับตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วนะครับผมก็อยู่อันดับกลางๆนั่นเองครับผมอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับต่อมาก็คือเรื่องของการโจมตีครับตัวนี้นั้นจะเน้นการโจมตีก็คือการโจมตีพลังงานเป็นหลักนะครับผมโดยการโจมตีพลังงานนั้นจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหก อันดับจะอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับผมซึ่งถือว่าสูงไหมสูงครับเออสูงเลยแหละแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าเป็นอันดับหนึ่งอะนะ <laughs> ก็อย่างที่พี่บอกครับผมว่า status เนี่ยคือแบบว่ามันไม่เหมาะกับการเป็น tier double S อะ <laughs> แต่ skill มันเหมาะไงครับผมโอเคไปต่อเลยดีกว่าการป้องกันนะครับผมตัวนี้นั้นจะเน้นการป้องกันพลังงานเป็นหลักนะครับโจมตีพลังงานและการป้องกันพลังงานนั่นเองครับผมการป้องกันพลังงานนั้นจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบ ครับอันดับที่ แปดสิบสี่ นะครับจากตัวละคร สองร้อย ตัวนะครับผมก็คือการป้องกันพลังงานนั้นจะอยู่ระดับกลางๆนั่นเองครับผมต่อมาก็คือในเรื่องของการโจมตีกายภาพครับตัวละครตัวนี้นั้นจะไม่เน้นการโจมตีกายภาพนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการโจมตีกายภาพก็เลยจะต่ำส่วนการป้องกันกายภาพก็จะต่ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโดยอันดับของทั้งสองอย่างนี้อยู่ติด สองร้อย เลยนะครับผมการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับจากตัวละครทั้งหมดอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยมันคือตัวของ list ดั้งเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่ามีการอัพ list ใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะไปเหยียบ สองร้อย ได้เลยครับผมของค่าการโจมตีกายภาพก็ตัวนี้มันโจมตีพลังงานนะครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วกันส่วนการป้องกันครับผมการป้องกันกายภาพนั้นจะอยู่ที่อันดับ สองร้อยหนึ่ง นะครับผมก็เรียกว่าต่ำด้วยเช่นเดียวกันครับผมค่าความแม่นยำตัวนี้นั้นสูงมากเลยครับผม สาม พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อยู่อันดับ แปด นะครับ จากตัวละครทั้งหมดโจมตีติด critical ได้ง่ายครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดจะหาการ์ด sup ก็หาการ์ด sup ลงการป้องกันกายภาพ แล้วก็ damage โจมตีพลังงานสูงๆไว้เลย น่าจะดีที่สุดนะครับผม โอเค เรามาดูที่ตัวของ skill เลยดีกว่า skill เนี่ยเรียกว่าของดีมากครับผม รูปแบบของ skill นั้นจะเป็น skill ที่ใช้ในการโจมตีนะครับผมพอกด skill แล้วก็จะโจมตีใส่ศัตรูซึ่งอยู่ในระยะต่อสู้ของเราครับผมก็คือช่องซ้ายกับช่องขวานั่นเองครับผม ในการโจมตีนั้นจะสร้าง damage ความเสียหายระดับกลางแก่ศัตรูนะครับผมเป็น damage ความเสียหายพลังงานอย่างแน่นอนครับผม ในตอนที่โจมตีเสร็จไปแล้วครับผมศัตรูที่โดนท่าโจมตีนี้นะครับจะทำให้เกิดสถานะบางอย่างแก่ศัตรูนะครับผมโดยสถานะที่เกิดขึ้นมาอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือสถานะการเคลื่อนไหวผิดปกตินั่นเองครับผม โดยสถานะนี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะกดโจมตี กดใช้ skill และกดใช้ท่าไม้ตายได้ครับผมศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนอกเหนือจากการเคลื่อนที่ไปมาเท่านั้น ซึ่งจะมีระยะเวลาอยู่ที่หนึ่ง turn นะครับ และมีอีกหนึ่งอย่างครับผมก็คือจะยกเลิกสถานะ up ของศัตรูด้วยครับผมก็คือศัตรูเนี่ยจะมีการ buff damage ขึ้นมา จะมีการ buff เกราะขึ้นมา เรากดใช้ skill นี้ไปก็จะเป็นการยกเลิกสถานะการ up ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนั่นเองครับผมซึ่งถือว่าเป็นของที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่เป็น tier ปกติเนี่ยการโจมตีก็เป็นการโจมตี บางตัวละครซึ่งเป็น tier ระดับ S ก็มีทั้งการโจมตี และการสร้างค่า buff ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าค่า buff เนี่ยจะไม่ได้แรงขนาดนี้ไอ้นี่เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage โจมตี ยังทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยใช้ skill อะไรก็ไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายก็ไม่ได้นะครับแล้วยังยกเลิกสถานะ buff ของฝั่งตรงข้ามอีกต่างหากก็สมแล้วนะครับผมที่เป็น tier double S skill แรงมากเลยครับผมในจุดจุดนี้ ต่อมาก็คือในส่วนของท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายนะครับผมจะเป็นท่าไม้ตายที่สร้าง damage ความเสียหายพลังงานแก่ศัตรูนะครับผมซึ่งอยู่ในระยะโจมตีครับก็คือช่องซ้ายกับช่องขวาเช่นเดิมครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ตายนะครับผมศัตรูจะถูกลดค่าต้านทานเกราะลงครับผมค่าการต้านทานสีแดงนั้นจะลดลงครับผมก็คือ damage ของตัวละครสีแดงซึ่งโจมตีใส่ศัตรูที่โดนท่าไม้ตายนี้มันจะแรงขึ้นนั่นเองครับผมขอแค่เป็นสีแดงโจมตีแรงขึ้นอย่างแน่นอนครับผมโดยจะส่งผลเป็นสาม turn นะครับก็คือศัตรูไม่ตายเนี่ยเรายัง damage แรงขึ้นได้อีกอยู่ดีครับผมแหมก็ถือว่าเป็นของที่ดีเหมือนกันนะครับผมในเรื่องของท่าไม้ตายครับผมท่าไม้ตายนี่แรงมากนะครับโอเคต่อมาครับผมก็คือตัวของ passive ครับ passive เนี่ยเรียกว่าเป็นของที่ดีมากเลยนะครับผมโดย passive ที่หนึ่งและ passive ที่สองเหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วมันใช้ซ้อนกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ปลด passive สองปุ๊บเมื่อไหร่คือโคตรโหดเลยนะครับผมโอเคเราก็มาขอพูดถึงตัวของ passive กันก่อนเลย passive ที่หนึ่งนะครับผมจะส่งผลถึงสามอย่างด้วยกันครับ อย่างแรกก็คือเพิ่ม damage การโจมตีพลังงานขึ้นเป็นระดับกลางครับ อย่างที่สองเพิ่มการป้องกันพลังงานขึ้นเป็นระดับกลางครับ และอย่างที่สามก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นสีเขียวแล้วมาโจมตีเรา damage ของฝ่ายตรงข้ามนั้นจะลดลงระดับสูงครับ ก็คือสีเขียวโจมตีแทบไม่เข้าเลยนั่นเองครับ เดิมทีสีเขียวเนี่ยเป็นตัวที่แพ้ทางสีแดงอยู่แล้วครับผม แล้วคราวนี้เนี่ยโจมตีก็โจมตีได้ damage น้อยลงยิ่งกว่าเดิมอีกต่างหาก ถือว่าเป็นของดีมากเลยครับผมในจุดจุดนี้ก็นะเพิ่มทั้ง damage โจมตี เพิ่มเกราะป้องกันปกติ และยังเพิ่มเกราะป้องกันของตัวที่ชนะทางด้วยนะครับผมเป็น สาม อย่างด้วยกันครับ ต่อมาก็คือ passive ที่สองนะครับผมอย่างที่พี่บอกว่ามันเหมือนกันเลยครับผมแต่ว่ามันจะเพิ่ม สอง อย่างขึ้นมานะครับผมจากระดับกลางให้กลายเป็นระดับสูงก็คือเพิ่ม damage การโจมตีพลังงานครับผมจากระดับกลางให้กลายเป็นระดับสูง เพิ่มเกราะป้องกันพลังงานจากระดับกลางให้กลายเป็นระดับสูงเช่นเดียวกันครับผมส่วนไอการป้องกันตัวที่ชนะทางนะครับผมก็คือสีเขียวก็ยังเป็นระดับสูงอยู่เช่นเดิมเหมือนกันกับ passive ที่หนึ่งนะครับแล้วสอง passive นี้เนี่ยโอ้โหมันร้ายกาจเหลือเกิน <laughs> มันคืออันเดียวกันเลยเว้ยแต่มันส่งผลซ้อนกันอะเออแม่งโคตรแรงเลยนะครับในจังหวะนี้ครับผมเออถือว่าเหมาะมากสำหรับการปลด passive ที่สองนะครับผม damage ทุกอย่างของเรามันสูงขึ้นการป้องกันของเรามันก็สูงขึ้นด้วยนะครับผมส่วนรูปแบบการใช้งานของ passive ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้จะเป็นการเพิ่มค่าสถานะให้กับเราทันทีครับผมก็คือไม่ต้องยุ่งกับมันเลยปลดดาวเอาไปใช้ได้ทันทีนั่นเองครับผมของแรงมากวิธีการใช้งานก็ง่าย skill ก็ดีนะครับผมสถานะเนี่ยก็ไม่ถึงขนาดที่แย่มากสักเท่าไหร่นอกเหนือจากค่าโจมตีกายภาพและการป้องกันกายภาพเท่านั้นนะครับผมสุดท้ายแล้วก็ไปแก้ได้โดยการใส่การ์ด support ที่มีค่าการป้องกันกายภาพสูงก็พอแล้วนะครับผมในจังหวะนี้เนาะทุกอย่างมันโอเคหมดเลยครับผมเออก็เป็นตัว tier double S ที่ดีที่ skill กับ passive <laughs> ถ้าไม่ตายเนี่ยดีไหมดีแต่หลักๆนะครับผมจากที่พี่เอาตัวนี้ไปใช้งานครับผมศัตรูมันตายก่อนที่จะได้ลดค่า damage การป้องกันสีแดงซะอีกอะ <laughs> เออศัตรูมันตายก่อนครับผมก็กลายเป็นว่าหลักๆเราจะได้ใช้แค่ตัวของ skill นะครับเออแล้วก็ passive ครับ skill เนี่ยอย่างที่บอกมันสามารถหยุดสถานะของศัตรูได้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะหยุดการโจมตีการใช้ skill และการใช้ท่าไม้ตายของฝั่งศัตรูได้ครับผมเหมาะมากเลยในการลงต่อสู้ทั้ง story และการลงแบบ พี วี พี ครับผมเพราะศัตรูไม่สามารถกดใช้ท่าไม้ตายได้ไงเออ <laughs> ก็จบเปล่านะครับในจังหวะนี้ครับเห็นท่าไม้ตายมันเต็มหลอดใช่ป่ะตอนลงเล่น story บางครั้งในตอนที่เราลงเล่น story เนี่ยมันจะมี bot อยู่บางจำพวกครับผมซึ่งเป็น bot ระดับบอสครับมันมาพร้อมกันกับท่าไม้ตายเต็มหลอดครับผมเออแล้วบางทีเราโดนโจมตีปุ๊บเราตายคาที่เลยเนี่ยเออเราต้องการที่จะจัดการมันให้ตายคาที่ก่อนที่มันจะใช้ท่าไม้ตายตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะสมครับผมในการกด skill ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่สามารถออกท่าไม้ตายได้แล้วก็รุมยำทันทีในหนึ่ง turn นั่นเองครับผมเป็นของดีเออตัวนี้เป็นของดี tier double S สีแดงซึ่งถือว่าร้ายกาจมากนะครับผมโอเคก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับตัวของ Nephthys ครับผมอ่ะก็คือเทพอาคมสีแดงของเราในครั้งนี้ ใครที่มีตัวนี้ก็อัพเลยครับผมไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นอ่ะตัวนี้มันดีจริงๆครับผมเออรีบๆอัพให้ดาวเต็มไปได้เลยเนี่ยมันจะถือว่าสุดยอดมากครับผมโอเคอนิเมะฮิเมะรอบนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงนี้ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。